เอา ถุงทองใส่เสื้อ ใส่เสื้อของ เสื้อบริจาคเลยถุงทองถุงทองไม่มีเงินซื้อเหรออ่ะหนูดีล่ะ หนูดีก็ใส่ของพี่ถุงทอง เอามาอยู่ใกล้ๆกันมาเร็วมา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  มาใส่เสื้อแล้วก็มาถ่ายรูปเร็วๆหนูดีมาเร็ว หนูดีมามามา มาเร็วเร็วเร็ว
ไอ้อยู่บ่ยังนั่งจุก
หนูดีทำไมใส่เสื้อแล้วทำไมไม่ออกมาล่ะฮะ หืม ทำไมไม่มาใส่เสื้อแล้วอ่ะพี่ถุงทองอะไรอยู่ตรงไหน เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลย พี่ถุงทองก็เก่ง หนูดีก็เก่ง หนูดีทำอะไรเหรอหืม
ก็ดีเย็นนะนอนหลังๆแรก
หืม มามานี่เร็วมา เอาขยับมาตรงนี้เร็วเร็ว เอาถุงทองก็มาตรงนี้อ่ะสวัสดีก่อนอ่ะหนูดีสวัสดีก่อนสวัสดีแจ้ก่อน เอ๊ะหนูหนูดี หนูดีสวัสดีแจ้ก่อนทำไมปากร้อนจังเลยไม่สบายเหรอฮะ หนูดีไม่สบายเหรอฮะ โอ้ยหนูดีไม่สบายหนูดีไม่สบาย หนูดีไม่สบายจริงๆหนูดีไม่สบายถุงทองเหรอสบายดีหรือเปล่าอุ้ยเป็นอะไร อากาศเย็นเหรอหืม หืมอากาศเย็น หนาวหนาว หนาวหนาวหนาวเป็นอะไรมันรัดคอหรือเปล่าไม่ได้รัดนี่หว่า แล้วทำไมมันไม่มา
แมวดีนั่งนานเลยโอเค
หืม ฮั่น เอากัดเลยหนูดีกัดเลยกัดถุงทองกัดพี่ถุงทองเลยเอากัดเลยกัดเลย ถุงทองไป <laughs> เสื้อรัดคอหรือเปล่าโอ้ <laughs> เอาหันตูดให้พี่ถุงเอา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 ทำอะไรพี่ถุงทองทำอะไร ฮะ ถุงทองทำอะไรน่ะ คันหลังเหรอใส่เสื้อแล้วฮะ <laughs> พี่ถุงทองทำอะไรนะหนูดีไปกัดพี่ถุงทองเร็วไปกัดเลยนะ ไปกัดเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วหนูดีทำไมไม่ไปกัดพี่ถุงทองหืม หืมหืม สวัสดีจ้าก่อนอ่ะสวัสดีจ้าก่อนอ่ะสวัสดี หนูดีสวัสดีก่อนค่ะ คันหลัง
พอดีอีนึดี นุ่งเสื้อไอ้ทองอันนั้น